ครับผมวันนี้ก็มาพบกันนะครับผมกับช่างวัดนะครับเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้มา test เสียงส่งงานนะครับก็เป็นชุดใหญ่อีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับส่งท้ายสงกรานต์นะครับปีนี้นะครับผมนะครับโอเคครับผมชุดนี้ก็จัดส่งไปจังหวัดนะครับอุดรธานีนะครับแต่ก็ได้คุยกับ ทางลูกค้านะครับผมนะครับผมจัดส่งให้นะครับมารับสินค้านะครับคนละครึ่งทางนะครับก็จบอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับที่จะจัดส่งกันนะครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดอุดรธานีนะครับผมนะครับที่เชื่อมั่นนะครับผมชุดนี้นะครับจบไปในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็น สิบห้า นิ้วนะครับ โครงหล่อแม่เหล็กสองก้อนหนึ่งร้อยยี่สิบไอ้สองร้อยยี่สิบนะครับเป็น สิบห้า ซับหนึ่งคู่นะครับผมนะครับเสียงกลางจะเป็นนะครับโครงหล่อนะครับแปดนิ้วนะครับตัวนี้ครับแปดนิ้วหมวกเคปล่านะครับจะเป็นโครงหล่อนะครับแม่เหล็กหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ดอกลำโพงจะเป็นไว้สองโอห์มนะครับตัวนี้นะครับผมแปดดอกนะครับแหลมมัจจุราชแปดตัวนะครับในตู้เสียงกลางก็จะเป็นแนว pot ข้างนะครับผมนะครับ โอเคครับผมนะครับตัวนี้ก็สเปคถือว่าโหดจริงๆครับเสียงกลางก็แรงครับพอสมควรเลยครับ เอาเบสอยู่ครับส่วนนี้ครับผม อ่าตัวนี้ก็เป็นชุดแอมนะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงนะครับส่งงานก่อนเลยนะครับ test เสียงนะครับ ให้ชมก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะมาจะดูอุปกรณ์ครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในชุดนี้นะครับในราคา สามหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าชอบนะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไว้ในช่องวัด Audio Sound Channel นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันไว้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันทีหลังนะครับผม
บ่มี บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่จากหัวใจ ที่ยกให้เจ้าเบิดชีวิตอายสาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้ห่างกันแล้วก็บ่ต้องเจ้าจากไร ลาลาย จากตา ขอบคุณนะครับฝาแฝดจากน้องรถด้วย อันนั้นน้องรถอันนี้น้องรักนะฮะ สิอยู่แค่น้องหมดทั้งดวงใจของอายดวงนี้ก็จักว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้สำได้ ไรครั้งที่เจอปัญหายังพากันข้าวบ้านคนมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ให้สายนั้นเพิ่นจงหนาวสองเข ใส่กันแน่เด้อศาสตร์นี้เอาได้พบเธอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นโซ่คำ ลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญพลาแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต
โอ้เสียงกลางนี่ถือว่าแรงมากเลยครับ
กับผลงานเพลงซาซาครับผู้หญิงหัวใจอีสานพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีพี่น้องนะคะบ้านหนองพองพี่น้องนาดูนนะคะ สวัสดีที่แม่คณะเจ้าภาพอีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอีสานพี่น้องมหาสารคามค่ะ สู้ๆกับการทำงานทุกวันนะคะ ตราบใดหมอลำยังคงมีคำมาโอละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อคนนี้ยังมียี่ห้อ อีสาน น้ำโขงที่มูลบุญคุณข้าวเหนียวที่ครองโบราณโอกอดหัวใจอีสาน บ่มี มือปล่อย ไต่คันแทนากินน้ำห้อยควายจำได้เสมอ บาดแผลความจนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังห้ามถอย
โอ้โหเสียงกลางแรงมากครับ
ซอกคนจนเบื่อกว่าจะเจอฝันเนิ่นนานและคอยต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อย ในวิชา อดทน ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแอนเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจนยังก้าวพ้นทางเดินกันดาร โอ้ ฮะโอ้ โอละนอ โอ้ ฮะโอ ฮะโอละนอ อายบอกหากันแล้วรักความเป็นอีสานได้บอกกลิ่นปลาแดกไอหอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนาน ชีวิตเพื่อน ต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน
โอเคครับผมนะครับ ระบบเสียงถือว่าแรงนะครับตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่การันตีได้เลยนะครับ ผมครบเครื่องนะครับ โอเคครับ ในการรีวิวก็ค่อนข้างที่จะนะครับ ปรับเสียงยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ่ายทำคนเดียวเนาะนะครับ มีอะไรผิดพลาดไปหรือเสียงเพี้ยนไปนิดๆก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผมนะครับ ยังไงก็มาดูอุปกรณ์กันครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในชุดนี้นะครับผมนะครับ ถือว่าจบนะครับ ลงตัวนะครับ คุณภาพนะครับ เสียงไมค์จะเป็นระบบ Delay Effect นะครับ ตัวนี้ จัดให้ลูกค้านะครับ ส่งท้ายนะครับปีนี้นะครับผม สงกรานต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับระบบมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวชุดนี้จัดเต็มยังไงนะครับ ถึงไม่ราคาถึงจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นทั่วไปนะครับ ที่ทางร้านทำนะครับ ปกตินะครับผมนะครับ ปีเจ็ด band แยก sub นะครับ เจ็ดสามเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับหนึ่งตัวนะครับเขาเล่นบลูทูธนะครับ สวิตช์ปิดเปิดไฟสีหนึ่งตัว และปิดเปิดทั้งระบบหนึ่งตัวนะครับวัดโวลต์นะครับ เอาไว้ดูไฟนะครับ ชุดนี้ไม่มีตกนะครับ ไฟนะครับ ในกรณีที่เร่งไฟบ้าน เปิดไฟบ้านนะครับผมนะครับ อัดให้ยาวๆนะครับ จนดอกไหม้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ ระบบ pre ตัวนี้จะเป็น pre ไมค์นะครับ ตัวระบบ effect delay ให้เรียบร้อยครับ เล่นไมค์ได้สองช่องนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นเสียงเข้านะครับสำหรับต่อมิกเซอร์เข้าอีกต่างหากนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูด้านในครับผมนะครับ ด้านข้างก็จะมีพัดลมทั้งหมด ทั้งด้านบนด้านข้างนะครับ จะมีพัดลมทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ระบายให้เต็มที่เลยนะครับ อ่ะ อันนี้เครื่องปรุงด้านในนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ power amp นะครับ ทั้งหมดสามตัวนะครับ เบสก็ค่อนข้างที่จะยาวใหญ่หน่อยนะครับผม เพื่อที่จะให้มันเหมาะสมกับดอกเนาะนะครับ class D กับ sub นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น class D โมเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น class เอ บี นะครับสอง channel นะครับ เล่นเสียงแหลมนะครับผม คาปาสี่ลูกนะครับ ที่ผมใส่ให้ลูกค้านะครับผมนะครับ โดยระบบ service นะครับเลือก service ง่ายครับ ตัวนี้เพราะผมใช้ใช้ในการติดตั้งเป็นแท่นเป็นแท่นไว้เลยครับ ยึดน็อตไว้นะครับผมนะครับ สามารถรื้อเก็บรื้อปรับปรุงได้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับผม switching ก็เป็นแพ็คเลยนะครับ โอเคนะครับ ระบบชุดนี้ก็ถือว่าจบไปนะครับ ในงบ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ในระบบนี้เลยนะครับผม ระบบสายนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับ ไม่มีไม่มีเครื่องเลเซอร์อะไรต่างๆนะครับ ไม่มี ซี เอ็น ซี นะครับ ก็ทำ speakon นะครับ แยกสีให้นะครับผม เป็นสีน้ำเงินก็แหลมนะครับ สีแดงกลางนะครับ เบสสีดำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สายก็สามารถเก็บได้ทุกรายละเอียดนะครับ ผมให้ไปสี่เมตรนะครับ ตู้เบสก็เป็นตู้ทรงยาวนะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่าตู้ทรงยาวนะครับ เน้นเบสลอยนะครับ เน้นเบสลอยนะครับ ไม่หมดนะครับเบสนะครับลอยนะครับ รอบทิศนะครับ ผมตัวนี้ นะครับ อาจจะไม่แน่นหน้าเวทีนะครับ แต่ ฟังครบทุกมิติแน่นอนนะครับ ตู้ตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบในผลงานนะครับ วันนี้ก็ขอนะครับจบ คลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ สวัสดีครับ